สิบ เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับจังหวัดศรีสะเกษ หนึ่ง ความเป็นมาของจังหวัดศรีสะเกษ เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีลักษณะภูมิประเทศตอนใต้เป็นที่สูง และค่อยๆลาดต่ำไปทางเหนือ ลงสู่ลุ่มแม่น้ำมูล ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัด ปัจจุบันมีเนื้อที่ แปดพันแปดร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วยอำเภอ ยี่สิบสอง อำเภอ มีประชากรราว หนึ่งจุดสี่เจ็ด ล้านคน ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลาย ซึ่งพูดภาษาถิ่นต่างๆกัน อาทิ ภาษาลาว สำเนียงลาวใต้ ซึ่งใช้ครอบคลุมทั้งฝั่งอุบลราชธานีและจำปาสัก ภาษากุย ภาษาเยอ และภาษาเขมรถิ่นไทย ส่วนใหญ่เป็นพุทธศาสนิกชนและนับถือผีมาแต่เดิม สอง สัญลักษณ์ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ตราประจำจังหวัด เป็นรูปปราสาทหิน ภายในวงกลมใต้ปราสาทเป็นรูปดอกลำดวนมีใบหกใบ ดอกไม้ประจำจังหวัด ดอกลำดวน ต้นไม้ประจำจังหวัด ต้นลำดวน คำขวัญประจำจังหวัด แดนปราสาทขอม หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หลากล้วนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี สาม อาณาเขต ประกอบไปด้วย ทิศเหนือ ติดต่อกับจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดยโสธร และจังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันออก ติดต่อกับจังหวัดอุบลราชธานี ทิศใต้ ติดต่อกับประเทศกัมพูชา และทิศตะวันตก ติดต่อกับจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดร้อยเอ็ด สี่ ภูมิอากาศ ลักษณะภูมิอากาศโดยทั่วไปของจังหวัดศรีสะเกษ มีอากาศร้อนจัดในฤดูร้อน และค่อนข้างหนาวจัดในฤดูหนาว ส่วนฤดูฝนจะมีฝนตกหนักในเดือนกันยายน โดยมักจะตกหนักในพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้ของจังหวัด ส่วนพื้นที่ทางตอนเหนือของจังหวัด จะมีปริมาณฝนตกน้อย และไม่ค่อยสม่ำเสมอ ห้า วัฒนธรรมและประเพณีของจังหวัดศรีสะเกษ มีดังนี้ เทศกาลดอกลำดวนบาน ท่ามกลางลมร้อนในต้นเดือนมีนาคมของทุกปี ดอกลำดวนจะพากันบานสะพรั่งและส่งกลิ่นหอมขจรกระจายในยามเย็น ทำให้อาณาบริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษหอมไปด้วยดอกลำดวน เทศกาลเงาะ ทุเรียนและของดีศรีสะเกษ จัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายน เป็นช่วงที่ผลไม้ต่างๆที่ปลูกได้ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษออกผลผลิตจำนวนมาก เช่น เงาะ ทุเรียน สตอ กระท้อน ลำไย และอื่นๆเป็นต้น ประเพณีบุญบั้งไฟมหาผ้าไหมบึงบูร ประเพณีบุญบั้งไฟ เป็นงานบุญประเพณีของชาวไทยอีสานที่นิยมจัดในช่วงต้นฤดูฝน ด้วยความเชื่อว่า บุญบั้งไฟ เป็นการบูชาพญาแถน บูชาอารักษ์หลักเมือง เพื่อขอให้ฝนตกตามต้องฤดูกาล ประเพณีแซนโดนตา หรือสารทเขมร คนไทยที่พูดภาษาเขมร มีพิธีโดนตาหมายถึง การเซ่นสรวงตายายผู้ล่วงลับไปแล้ว จัดขึ้นในวันขึ้น สิบสี่ถึงสิบห้า ค่ำเดือนสิบ ระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม เพื่อเซ่นสรวงดวงวิญญาณบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และเป็นวันอัญเชิญผีบรรพบุรุษทุกคนมารับประทานอาหารที่ลูกหลานจัดไว้ โดยมีพิธีการส่งโดนตา การรับโดนตาและการเรียกโดนตา โดนตามีสองประเภทคือ โดนตาเก่าและโดนตาใหม่ หก ภูมิประเทศจังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษนั้น ตอนใต้มีทิวเขาพนมดงรัก ซึ่งทอดตัวในแนวตะวันออกถึงตะวันตก เป็นเส้นแบ่งเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชา ยาว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ยอดเขาสูงสุดในจังหวัดชื่อ พนมตาเมือน สูง หกร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง โดยตั้งอยู่ในเขตอำเภอกันทรลักษ์ จากเขาพนมตาเมือนนี้ พื้นที่ค่อยๆลาดต่ำลงไปทางเหนือเข้าสู่ที่ราบลุ่มแม่น้ำมูล เจ็ด อาหารพื้นเมืองของจังหวัดศรีสะเกษ คือ เบาะกระดาษ หรือส้มตำกระดาษ เมนูรสแซ่บ อาหารอีสานขนาดแท้ของจังหวัดศรีสะเกษ ทำมาจากพืชชนิดหนึ่งประจำถิ่น ผ่านกรรมวิธีการล้างทำความสะอาด และนำมาปรุงรสด้วยพริกสด เกลือ น้ำตาล ปลาร้า และน้ำมะขามเปียก ตำรวมกับเส้นหัวกระดาษ คลุกเคล้ากลายเป็นเมนูรสแซ่บ เป็นอาหารอร่อยของจังหวัดศรีสะเกษที่ต้องลองชิมและหาทานได้เฉพาะที่นี่เพียงเท่านั้น แปด สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ มีดังนี้ อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร น้ำตกวังใหญ่ น้ำตกสำโรงเกียรติ ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำศรีสะเกษอควาเรียม ปราสาทวัดสระกำแพงใหญ่ ปราสาทบ้านปราสาท หอคอยศรีลำดวนเฉลิมพระเกียรติ พระธาตุเรืองรอง บ้านขุนอำไพพานิช และสวนสมเด็จศรีนครินทร์ เก้า วัดสำคัญของจังหวัดศรีสะเกษ มีดังนี้ ปราสาทวัดสระกำแพงน้อย วัดสระกำแพงใหญ่ วัดพระธาตุเรืองรอง วัดสุพรรณหงส์ วัดพระมหาพุทธาราม วัดหนองตะเคียน วัดป่าศรีมงคลรัตนาราม วัดบ้านทุ่งชัย และปราสาทวัดบ้านเมืองจันทร์ สิบ ของฝากขึ้นชื่อจังหวัดศรีสะเกษ มีดังนี้ กระเทียมโทนสด กระเทียมโทนดองน้ำผึ้ง ผ้าฝ้ายลายขิด และไข่เค็มอำเภอไพรบึง